คะน้าฮ่องกงผัดกุ้งค่ะ โอเค ส่วนประกอบของเราจะไม่เยอะนะคะ จะมีคะน้าฮ่องกง มีกุ้ง มีพริกนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม ซอสหอยนางรม แต่กบใส่มันกุ้งเสวยไปด้วยชอบ เวลาผัดกุ้งแล้วใส่มันกุ้งเสวยไปด้วยมันจะหอมๆ ทีนี้กุ้งเนี่ยกบจะเอาไปทอดก่อน เพื่อหยุดการหดตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลวกคะน้าฮ่องกงเพื่อล็อกสีให้เขาเขียวอย่างนี้ แล้วก็กรอบอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลวกคะน้าฮ่องกงกับทอดกุ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ เสร็จแล้วเราก็จะผัดเจียวพริกกับกระเทียมให้หอม หยอดน้ำไปนิดนึง ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่เอามันกุ้งเสวย คนๆๆๆให้ละลายแล้วชิมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใส่เจ้าคะน้าฮ่องกงลวกกับกุ้งทอดลงไป คลุกอย่างรวดเร็วนะคะ พอให้ซอสเคลือบผิวเท่านั้นเองนะ นี่ชิม อืม ตัวคะน้ามีความกรอบเด้งนะคะ กุ้งจะหอมกลิ่นกุ้งทอด ตัวนี้ทานกับกับข้าวสวยก็ได้นะ ทานข้าวต้มก็ดี เป็นมื้อง่ายๆเร็วๆจ้ะ